เครื่องดักยุงที่เหมาะใช้กับเชิงพาณิชย์นะคะ ตัวนี้เลยอึดถึกทนแน่นอน ขนาดกำลังไฟอยู่ที่ 3 วัตต์ และเหมาะกับพื้นที่ 80 ตารางเมตร โครงสร้างวัสดุอย่างดีเป็นอลูมิเนียมนะคะ ที่มีความคงทนแข็งแรง ทนต่อความชื้น รุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นโรงงานร้านอาหารใช้ภายนอกบ้าน เลือกใช้ได้เลยเหมาะมากๆค่ะ อุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ ก็จะมีค่ะชุดโซ่สำหรับแขวนนะคะ แล้วก็ใบรับประกันคู่มือ เป็นภาษาไทยอ่านง่ายเข้าใจง่ายค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากแขวนนะคะ แต่ไม่อยากเจาะน็อตหลายตัวนะคะ เลือกเป็นโซ่แบบนี้นะคะ เอาออกมาคล้องได้เลย หยิบโซ่ออกมานะคะ แล้วคล้องมุมซ้าย และก็มุมขวานะคะ เตรียมพร้อมกับการคล้องได้เลยนะคะ รูปแบบก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ด้านล่างของตัวเครื่องนะคะ ยังดีไซน์ตัวถาดรองยุงมาให้ด้วยนะคะ เวลาที่ยุงเข้ามานะคะ แล้วเกิดการ spark ตกลงที่ถาดด้านล่างตรงนี้ค่ะ สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาทำความสะอาดเช็ดให้แห้งแล้วนำกลับมาใส่ไว้เหมือนเดิมได้เลยนะคะ หมดกังวลกับการใช้งานได้เลยค่ะ ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าสินค้าเขามีมอกนะคะรับประกันกันไปเลยนะคะ 1 ปีเต็ม ขั้นตอนการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ ด้านหน้าของตัวเครื่องนะคะ จะมีสวิตช์ปิดเปิด เสียบสายไฟเรียบร้อยแล้วก็สับสวิตช์เปิดได้เลยจะเจอไฟสีม่วงแบบนี้ ใช้ล่อยุงนะคะยุงเห็นแสงไฟแบบนี้นะคะ
เมื่อ
ก็จะบินเข้ามาค่ะ แล้วก็ spark ตกลงที่ถาดด้านล่างนะคะ ทุกคนโอ้ทุกคนค่ะใช้งานก็ง่ายนะคะ
โอ้
ประหยัดไฟอีกต่างหากนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะ เลือกใช้ได้เลยนะคะ ใครที่อยากได้นะ รีบมากดซื้อรีบมากดสั่งได้เลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย ใครอยากได้รีบมากดกันเยอะๆนะคะ ก่อนสินค้าจะหมดนะจ๊ะ